นี่คือสีจริงเลยค่ะที่แพทยืนอยู่ก็คือผ้าไหมมัดหมี่เป็นสิงห์เนาะเป็นรูปสิงห์สิงห์คู่ ค่ะเป็นยกทอหกตะกอแล้วก็นุ่งหน้านางมีชายครุยแล้วก็เป็นลายเม็ดมะยมใช้กินรีสวยมาก สวยมากๆเป็นกินรีร่ายรำอุ้ยนี่คือสีจริงที่แพทยืนอยู่เลย เป็นผ้ายกดอก ลายลูกแก้วแล้วก็สวย อ่ะเดี๋ยวเราจะหาไกลๆเอาคุณดำนุ่งซิ โอ้โห ทำไมหุ่นนี่มันตรงเป๊ะเลยอ่ะมันเป็นเส้นตรงเลยหุ่นคนเนี้ย <laughs> อันนี้ก็สวยลายอะไรนะ กวางเรนเดียร์ นะกวางเรนเดียร์มีเขาสวยมาก มีนุ่งหน้านางชายคลุยหกตะกอแล้วก็
สนใจใช่ไหมคะ พรุ่งนี้บอกราคาแต่ละผืนค่ะ กดติดตามกดกระดิ่งจะได้รับชมทุกคลิปค่ะ